ดีว่าไม่ไม่มีคนบาดเจ็บหรือว่าเป็นเสียชีวิตเนาะ
อ๋อมีสองคนพี่
บาดเจ็บ
พี่รถใครอะพี่คันเนี้ย
รถเกียร์ทางหลวง
พี่ถามหน่อยตอนตอนที่ฝนมันมีมันก่อนก่อนเกิดเหตุมันมีอาการบอกว่าไงบ้างอ่ะ
ก็มีลมมีลมมีฝนนะฮะมีลมแล้วก็ ลมหมุนนะครับลมหมุนผมก็นั่งอยู่หน้าร้านนี่แหละ
เออ
บริเวณหน้าร้าน
เออ
เพราะประมาณว่าก็มีว่ามีแต่ฝนมีลมสักพักหนึ่งมันแรงขึ้น
อืม
แรงขึ้น ทีนี้ จังหวะหนึ่งผมก็เริ่มมีฟ้าผ่ามีอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
ผมก็เข้าใจว่าฟ้าผ่า แต่สักพักมันดังโคมลงมาก็คือเสาไฟต้นเนี้ยมันล้มลงมา ล้มลงมาแล้วก็หลังหันมาดูอีกทีหลังคาเนี่ยก็ปลิวลงมา
อืม
หลังคาด้านหลังเนี่ยครับ
แผ่นโฆษณาของโรงโรง
แผ่นหลังคาเลยครับ
อ๋อแผ่นโรงคาเลย
แผ่นหลังคาครับแผ่นหลังคาของธนาคารเข้าใจว่าเป็นของธนาคารนะได้ยินว่าว่าอย่างนั้น
อืม อ๋อ
น่าจะลมพัดหอบหลังคามาแล้วก็ล้างเสาไฟสายไฟทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นกันนี่แหละครับ
อืม
ฮะ
ครับ
แล้วก็เกิดประกายไฟเกิดการ spark ตรงไฟตรงนี้ตรงต้นนี้แหละครับ
อืม แล้วมีคนบาดเจ็บไหมพี่เห็นผู้ช่วย
ตอนนี้ที่ดูยังไม่ทราบครับในรถเก๋งน่าจะยังไม่ไม่ไม่บาดเจ็บอะไรมากมั้งครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งออกมาดูกัน
อืม อืม
ครับเพราะจะ
เคยเกิดเหตุการณ์งี้ไหมที่เนี่ย
มาอยู่นี่ก็ไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้อันนี้รุนแรงมาก
อืม
ก็คือเรื่องเรื่องหลังคานี่แหละครับอาจจะแบบ ต้านทานแรงลมไม่ไหว
อืม
นะฮะ
ช่วงนี้ฝนตกด้วยเนาะลมแรงนะพายุฝน
ฝนตกครับ ครับ อันนี้ก็เสียหายกันไปเยอะร้านรวงก็อย่างร้านกะหรี่ปั๊บเขาก็พังไปหมดเลยข้างหน้าของผมก็ของแช่ในตู้ก็จะจะเสียหายนะครับก็อยากให้หน่วยงานที่ได้รับรับผิดชอบในส่วนนี้ได้เข้ามาดูแลด้วยนะครับ
เป็นเป็นไงพี่ตอนนี้พี่พี่จอดรถอยู่ทำไงบ้างอ่ะพี่
ตอนที่แรกได้ยินเสียงเหมือนฟ้าผ่า
เออ
พอเห็นสายไฟลงมาแล้วก็เสาไฟล้มก็เลยกระโดดออกจากรถ
เหรอโดโดดทันไหม
ครับ โดดทันอยู่
เสียงมันดังยังไงบ้างอ่ะ
เหมือนตอนแรกเหมือนฟ้าผ่าแล้วมันก็บึ้ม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 
ฟ้าผ่า
ครับตอนแรกเหมือนได้ยินเหมือนฟ้าผ่ามันมันได้ยินบึ้มแรกพอบึ้มแรกปั๊บเสียงดังแรงมากครับ
อืม
ครับ
เรารถเสียหายเลยไหมพี่ท้ายรถหมดเลย
ก็มีท้ายรถครับท้ายรถ บี เอ็ม
อืม ห้อยหลวงพ่ออะไรป่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ห้อย
ไม่ได้ห้อยเนาะโอ้คิดว่ามันแรงมันเกิดเกิดมาเคยโดนไหม
แรงแรงครับแรงแรง
เกิดมาในชีวิตเคยโดนไหม
ไม่เคยโดนขนาดนี้ครับครั้งแรกเลยครับ
เหรอ แล้วไปจอดทำอะไรพี่ทำอะไร
อ๋อติดต่อธนาคารครับ
เข้าธนาคาร
ครับ
โอ้ลมแรงเนาะ
<laughs> แรงครับ